สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาอยู่กับเกม Buddy Long สามเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ถึงเวลาตัวโปรดของผมนะครับ ที่จะเฉิดฉายในภาคนี้ อืม เดาไม่ยากครับ หน้าปกมีอยู่ บักคารูนะครับ อืม ภาคนี้ผมบอกเลยครับ มาในธีมที่โคตรเท่ครับ ใส่สูท อื้อหือ คือแบบยิ่งชอบเข้าไปใหญ่อะเป็นตัวละครที่พิมพ์นิยมมากนะครับ คนไทยหลายคนน่าจะชอบเล่นเยอะ กับบัคคารูนะครับ มา stage หนึ่ง บัคคูริวครับปะทะเฉินรองนะครับ ถ้าท่าออกท่าเหมือนกับภาคที่แล้วก็ไม่ยากครับสำหรับตัวนี้สำหรับผมนะ มาครับ stage หนึ่ง จึบชึบนี่เตะก่อนครับ นี่เป็นไงโหผ่อนคล่องท่าเหมือนกันเป๊ะอื้อเป็นไง อืมเหมือนคลิปก่อนจะบอกว่าไม่มีไม่ค่อยได้ใช้ท่าสองนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จัดเต็มให้เลยครับ อื้อโอ้โหแกทำให้ฉันดูแย่นี่อุ้ย เสียบไม่ถึงชึกไปทีนี่วิ่ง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  ฟิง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 ปาดขึ้นไปจับใส่ท่าปักเข้าไปทีนึง นี่เสยเข้าไปผมว่าจะกด ulti กดไม่ติดนะครับแม่งเป็นท่าเสยเฉยนี่เลยพลังขึ้นเตา <laughs> คำไม่ห้าไม่ห้า อืมเจอกับ บูซูซีบ้าอีกแล้วมันมาอีกแล้ว หลอกหลอนมาถึงภาคนี้ มา โอ้โหแม่งโคตรเท่อะตัวตุ่นผมแม่งใส่สูทนี่ จะหล่ออะไรขนาดนี้นี่เตะเสยไปทีปลายล่าง ชอบตุ่นใส่สูทนี่เสยเชี่ยโอ้โหงัดไม่ลงชึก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 จับใส่ท่า โคตรแรงอะครับพี่น้อง ulti ก่อนครับนี่ ulti สองไปดินี่ปุ้งปุ้งปุ้งเปิดประตูที่สี่ครับ perfect แม่งโคตรเท่ นี่กับตัวโปรดผม เจอกับบาคูดูด้วยกันนะครับมา ชุดนั้นนายมันไม่เท่หรอกต้องชุดนี้พี่นักเรียนญี่ปุ่นใส่สูท เจาะเจาะ ชับชึบชับโอ้โหงัดไม่ขึ้น <laughs> ไปงัดมันก่อน เจาะ ชึบชึบชึบปากเข้าไปทีนึงเข้าหัวไปดิ วิ่ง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  โอ้ย ไม่ให้มันปั่นหัว ดื้อดื้อดื้อกวนสไลด์กลับนี่เป็นไงพี่ตุ่นจึ๊กไปทีนึงมันด่านนี้แม่งโคตรแคบเลย ulti สองไปทีนี่เป็นไง ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมเดี๋ยวกูใช้ให้ดูวันนี้ทั้งวันเลย <laughs> ท่าสอง <laughs> จบแล้วครับ stage สามโอ้โหจบไวมากเลยครับแรงจริงๆครับบาคูริวนะ เจอกับรองใส่แว่นนะครับเดี๋ยวกูตบแว่นแตกครับมา อืม มานี่ชึบเหยียบดากไว้ก่อนครับ ปักปักปักชึบโอเคชึบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเออนี่ฟุบฟุบฟุบฟับ มาดิใช้ความไวเข้าสู่อะผมอะอืมหายตัวชึบชึบ เสยปัก <laughs> ภาคนี้แม่งกันล็อกข้างบนได้นะการจับใส่ท่าแบบกลางอากาศได้ภาคเนี้ย ก็เลยแบบสวนไม่ค่อยติดชึกไปทีงัดแล้วก็ชึกอีกทีเป็นไง <laughs> ใช้ความไวเข้าสู้อะใครจะชนะพี่ได้ stage ห้าครับตุนเหล็กนะครับตัวนี้เดี๋ยวว่าจะรีวิวให้ดูนะเดี๋ยวขอไปฝึกเล่นก่อนนะไม่รู้ท่าอะไรมันเลย ถ้ามันคล้ายกับบาคูริวตัวเก่าก็ดีเหมือนกันนะอย่างนั้นนะ ชึบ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 อ๋อเห็นการต่อยเห็นการใช้สายฟ้าก็ ออกท่าจะคล้ายกันหน่อยนะครับ แต่ความเก่งนั่นต้องดูอีกทีนึงแต่สู้ผมไม่ได้หรอกนี่ ว่าพี่ถนัดสุด โอ้ย โอ้ยตุนเล็กตุนเล็ก โอ้โหโคตรเท่เฮ้อกูก็เจ็บไปด้วย อืออือ ชึบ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 ไง โอ้โหนี่มันท่า signature ไปแล้วไอ้ท่าเตะเนี่ย <laughs> นี่ควรกลับ ulti สองโอ้โหวืดครับกูกดเร็วไปหน่อย กะจังหวะไม่ถูกนะครับกะมันลุกขึ้นมานี่หมุนตัวเตะไปทีชับเตะชึบชึบชับ โอ้โหอย่างงี้ขาดลอยแน่ๆเตะ เตะขา เตะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่แน่พลังขึ้นเต่าไปกิน <laughs> เวห้าเวห้า ฮือฮือฮือ stage หกเจอกับชีน่านะครับอืม ผมจะเอายูเรนัสมานะ จะเล่นแบบไม่ให้แพ้เลยไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวบาคูริวผมไปเล่นโหมดฝึกมาละฝึกมาก่อนนะก่อนมาเล่นสู้จริงนะ ก็เลยคล่องบอกอยู่ชึบชับ ชึบชึบชึบนี่เป็นไงเห็นนะ นี่พี่ไม่ออกท่ามั่วโอ้แต่โดนถีบไปล่างอืม มาเด้มาเด้โอ้ย ulti กูโดน cancel โอ้ มันไปล่างแบบ เสือพิฆาตมาแล้วโอ้โหดูรถดิ อือโอ้โหกูคงแพ้ชีน่าแหละคงไปไม่ถึง ยูเรนัสแล้วอือ ชับเชะ สติมาอ้าวก่อนแปลงร่างมาครับ แปลงร่างสุดโต่ง โอ้ยใจเย็นน้องโอ้โหน้องชีน่าเซ็กซี่จัง ulti นี่เป็น ulti สองโชว์แม่งทั้งวัน โอ้โห อืม stage เจ็ดยูริโกะนะครับยูริโกะผมอยากเล่นว่ะ เอาจริงๆนะตั้งแต่อัดคลิปมายังไม่เคยเล่นเลยนะหลายๆตัวเลยอะเยอะเลย เพราะผมพยายามเล่นแบบน้อยๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบื่อนะไปกดเล่นนู่นเล่นตัวนู้นตัวนี้เดี๋ยวแม่งเบื่อไว ก็เลยรีวิวตามตัวครับก็จะเห็นตามสภาพเลยครับ อืมชึบ ตัวไหนเล่นยังไม่คล่องก็ไปหัดก่อนครับ ไปเล่นโหมดฝึกนี่เป็นไงแต่ตัวนี้คล่องจัดผมบอกเลยคล่องแต่ภาคที่แล้วแปลงร่างแบบสมิง นับเวลาชึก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  ulti ไปดินี่นี่ ulti แรกเป็นไง ไฟพิฆาตเรียกว่าเทวีสุริยา เจอกับแก๊ปนะครับกาโด stage แปดนะคิดถึงไงนะ stage แปดก็เป็นกาโดภาคที่แล้วเนี่ย <laughs> ดูชุดนี่โอ้โห <laughs> ดูชุดแม่ง กูนึกว่าคุซัน น้ำตัวน้ำแข็งในเรื่องวันพีซ <laughs> มึงดูใส่แว่นนะ เฮ้ยหมัดไฟเยอร์อือหือ หายตัว ชึบหายตัว <laughs> นี่ไงขวนสู้ความเร็วกูไม่ได้หรอก นี่ถึงจะแต่มองเห็นแต่ตัวมันขยับไปไม่ทัน เพราะกูเร็วเกินโอ้ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยอืมชึบกลับกลับกลับชึบแทงเข้าไปงัดชึบแทงเข้าไปงัด นี่เสย หนีก่อน <laughs> อันติสองไม่ดินี่เป็นไงระยะไกลโอ้โห เล่นร่างไว้แตกไปซะไอ้คูซัน มาครับบอสของเกมนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะอ่านเอานะครับทุกคนเนี่ย X I O N ไอรอนนะ X รอนนะ ภาษาอังกฤษ ศูนย์จุดห้า อื้อจับใส่ท่าก่อนเพื่อโกง กูต้องฆ่ามึงเพื่อไปถึงยูเรนัสอือหือ อุ้ยเสียกลัวแพ้ตัวเนี้ยแพ้บ่อยมากเลยตัวเนี้ยผมกี้โคตรเกลียดเลย ชึบชับเชะ โอ้ยโอ้ย ใจเย็นเลยพวกอืม นี่จับใส่ท่าจะมาชงมาช็อตอะไรฮะ ชับโอ้โห มันแปลงร่างแบบอำมหิตแล้ว เราก็ต้องแปลงร่างแบบอำมหิตเหมือนกันครับนี่เสยจบด้วยซัดโกแบกครับอือหือเป็นไง <laughs> อือเสยไปอีกที ช็อตเข้าไปออกนอกคือว่าไปสิมึง โอ้โหไปเจอกับยูเรนัสแล้วครับ ตัวพิเศษของเกมนี้เรียกว่าบอสใหญ่ก็ว่าได้นะ ตัวนี้เขาว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดของเกมเลยนะเดี๋ยวว่าถ้าเคลียร์มาได้เดี๋ยวจะมาลองรีวิวให้ดูนะ แต่เก่งจริงๆนะ ผมเคยใช้ตัวอื่นยูโกไปเจอเลยรอบหนึ่งมั้ง ไปเจอกับมันก็แพ้มันเนี่ยแหละแต่มาตาเนี่ยผมเป็นบาโคริวเตะไปทีนึง โอ้โหดูท่าแม่งนี่โคตรน่ากลัว อือ โหตัวโคตรใหญ่อื้อ ไอ้วัวกระทิงนี่อืมไอ้วัวกระทิงนี่กันระยะสู้ระยะห่างไว้ ชนะได้อยู่แล้วโกงแบบนี้ชับ วิโอ้โหอันติ เออเสยไปก่อน หูแม่งไวจัดอือนี่บล็อกกระบวนท่ากลางอากาศเป็นไงค่ะโอ้ย อุ้ยใจเย็นใจเย็นกลับร่างเดิมอะเออ ชับนี่เสยโหโดนเบรกด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย กันไม่อยู่ โอ้โหเออ เฮ้ยเดี๋ยวแพ้เนี่ย อี เออ ไม่นะ ไปร่าง นี่เสยไปจับ ชึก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 อืมเป็นไงโอ้โห ผมแม่งเถื่อนจริงโคตรตึงผมบอกเลย แล้วแม่งเตะโคตรไวอ่ะเตะอย่างอย่าง คือพูดไม่ถูกดูเอาโอ้โหแม่งโคตรโหด ดีนะฟุกชนะได้เมื่อกี้ผมน่าจะแพ้ด้วยซ้ำนะโอ้โห นี่ฉากจบที่แท้จริงคอมโบไม้ตาย โอ้โห ผมคงไม่ไปได้ไปฝึกหรอกครับเพราะว่าไม่ได้ชอบเล่นภาคนี้ขนาดนั้นไอคอมโบพวกเนี้ย แต่ใครไปฝึกก็ลองไปฝึกกันได้นะครับดูจากคอมก่อน โอ้โหในที่สุดก็ชนะแล้วนะครับ หลังจากเล่นเกมนี้มา ได้สองคลิป <laughs> ผมไม่อยากเล่นหลายๆตัวก่อนไงแบบว่ามารอลุ้นเล่นกับเพื่อนๆทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเอาถ้าผมไปเล่นน่ะไม่ใช่เพื่อนน่าเบื่อนะผมเนี่ยเบื่อ ไปดูครับน้องยูเรนัสอยู่ไหนครับที่ได้มา เลื่อนก่อนหาก่อน นี่ยูเรนัสโอ้โหเดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวให้ดูนะนี่คือตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุด โอเคครับผมปิดคลิปก่อนไปละ